คิดซะว่าลูกเต้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งจะพาพี่ๆนะคะ มาพบกับ Ford Ranger ค่ะ รุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาสำหรับเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 900,000 ค่ะ 2,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดาค่ะ จะอยู่ที่ 800,000 นะคะ 57,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้าค่ะ แรงบิด 385 นิวตันเมตร เดี๋ยวพาพี่ๆมาชมเลยนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าจะเน้นนะคะ เป็นแต่งแนวสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเนาะก็จะเริ่มจากตัวนี้เลย เป็นชุดแต่งค่ะ F150 นะคะ Spider ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวอักษร FORD แบบนี้ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีอะไร รวมถึงไฟ LED 3 จุดด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกไฟ LED 3 จุดเป็นแสงสีส้มนั่นเอง แต่ไฟ LED ตัวนี้คือมีให้เลือกก็คือมีสีส้มค่ะแล้วก็สีขาว ถัดมาค่ะสัญลักษณ์ของชุดแต่ง F150 Spider ก็จะมีไฟตัว C แสงสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเว้าเข้าไปแบบนี้เนาะข้างหลังของเขาค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ถัดมาค่ะทำการครอบไฟหน้าเนาะเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ รวมถึงคันนี้ค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ อัปเกรดไฟแบบเต็มระบบเลย ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นไฟมัสแตง3ครีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟเดิมของเขาเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้ว เราทำเพิ่มในส่วนของตัววงแหวนสี่เหลี่ยมเข้าไป แล้วก็ไฟ daytime ตัวนี้เก่งทำเป็น2 step ให้นะคะ ก็คือต่อไฟ step ไฟเลี้ยวด้วย ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะตัวนี้เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ล้อบ้างค่ะล้อและยางตัวนี้นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยเนาะอันนี้ลูกค้าเน้นนะคะ วิ่งในเมืองนั่นเองนะคะ ก็จะเน้นการประหยัดน้ำมันนะคะเกาะถนนรีดน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยในส่วนของครอบแก้มค่ะ เดิมๆแล้วรุ่นนี้ค่ะ ครอบแก้มของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวชุดแต่งตรงจุดอื่น และที่เพิ่มเติมค่ะตัวเบ้ารองมือเปิดตัวนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเองค่ะ ถัดมาด้านบนบ้างค่ะ ราวหลังคาค่ะ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่ไม่ได้เจาะตัวรถเนาะในส่วนของกันสาดค่ะ ตัวนี้เป็นกันสาดแท้นะคะ เข้ารูป4ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลย ความเข้มของฟิล์มค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเป็น 60% รอบคันนั่นเองค่ะ มาด้านท้ายกระบะบ้าง ที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านเนาะ ส่วนด้านหลังรถนะคะ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ รวมถึงเบ้ารองค่ะ มือเปิดท้ายกระบะทรงปลายดาบเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในส่วนของรุ่น XLT Gear Auto 4 ประตูคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูข้างในนะคะว่าข้างในของรุ่น XLT นะคะ เป็นอย่างไรบ้างมาเลย ภายในของรุ่น XLT ค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ ก็จะเพิ่มความหรูหรานะคะ ให้กับห้องโดยสารดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้เป็นจอเดิมจากโรงงานนะคะ หน้าจอขนาด 8 นิ้วเมนูภาษาไทยค่ะ รองรับในส่วนของระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ รวมถึงโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1669 ด้วยและคันนี้ค่ะ เก่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าพร้อมกล้องถอยนั่นเองค่ะ ระบบความปลอดภัยค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ ระบบกระจายแรงเบรกค่ะ EBD นะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ROM นะคะ แล้วก็ระบบนะคะในส่วนของ TCS ค่ะ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ และระบบ ESP ค่ะ ในส่วนของตัวเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ระบบนะคะในส่วนของอำนวยความสะดวกของคุณลูกค้า ภายในห้องโดยสารก็จะมีกระจกนะคะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ รวมถึงไฟหน้าด้วย แล้วก็ระบบ Hill Launch Assist ค่ะ HLA นะคะ ช่วยให้พี่ๆออกตัวบนทางลาดชันได้อย่างง่ายดายเลย ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับ Ford Ranger XLT นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest ทักทายสอบถามเก่งได้ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ เบอร์โทรหรือ ID Line ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งนะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ นี่เลยค่ะ ช่อง YouTube Ford by เก่งกี้เข้าไปรับชมนะคะใน playlist นะคะ รูปแบบการตกแต่งมากมายเลย เข้าไปรับชมแล้วฝากพี่ๆนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย